วิบากกรรมของการชอบนินทาคนอื่น กล่าวร้ายพูดลับหลังในทางไม่ดี ถือเป็นหนึ่งในกรรมทางวาจาที่ส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้าโดยหลักพุทธศาสนาโดยเฉพาะในอบายมุขและอกุศลกรรมบท10ได้กล่าวถึงผลกรรมของวาจาไม่ดีไว้อย่างชัดเจน การนินทาคือการพูดถึงผู้อื่น ในทางที่ไม่ดีลับหลัง โดยไม่มีประโยชน์ และไม่ก่อให้เกิดความเจริญแก่ผู้ใดแม้จะพูดถูกต้องก็ถือว่าเป็นวจีทุจริต ชนิดหนึ่งในทางพุทธศาสนาถ้าพูดเท็จก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก เปลวไฟผลกรรมหรือวิบากกรรมของการนินทา 1. เสื่อมลาภ เสื่อมยศ คนรอบข้างไม่ไว้ใจไม่อยากร่วมงานไม่อยากช่วยเหลือทำให้ขาดโอกาสทางสังคมและการงาน 2. ชีวิตมีแต่คนพูดจาว่าร้ายหรือใส่ร้าย กรรมส่งผลกลับทำให้มักตกเป็นเป้าของคำพูดลับหลังโดนนินทาหรือใส่ร้าย โดยไม่มีมูล 3. มักเจอคนคบไม่จริง ปลิ้นปล้อน ผลของกรรมทำให้ดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามาในชีวิตเช่นคบคนแล้วมักโดนนินทาลับหลัง 4. พูดอะไรคนไม่เชื่อถือ เพราะกรรมทำให้วาจาไม่มีน้ำหนักพูดความจริงคนก็ไม่เชื่อ 5. เกิดในภพหน้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือคนใบ้พูดไม่ชัด เป็นผลของวจีทุจริตโดยเฉพาะคำส่อเสียดและคำเพ้อเจ้อ 6. เสียสติปัญญา ผู้ที่ชอบนินทาผู้อื่นมักจะมีสติปัญญาหย่อนยาน เพราะใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวชอบจดจ่อกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าการพัฒนาตนเองในชาติต่อไปอาจเกิดมาเป็นคนโง่เรียนไม่รู้เรื่องตัดสินใจผิดบ่อยๆ 7. ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสี ในภพชาติต่อไปจะถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรม ถูกกล่าวหาว่าทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำหรือแม้ในชาตินี้เองก็อาจต้องประสบกับการโดนซุบซิบ นินทาถูกกลั่นแกล้งทางวาจาเป็นการรับผลกรรมของตนเองโดยตรง 8. มีปากแต่ไร้เสียง มีคำกล่าวว่าผู้ที่ใช้ปากทำร้ายผู้อื่น จะได้ปากที่ไม่มีใครเชื่อ คนที่นินทาบ่อยๆ แม้พูดดีก็ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดหมดพลังพูดอะไรก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องเท็จ หรือไม่สำคัญ 9. ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย การนินทาทำให้เกิดความแตกแยกบั่นทอนความสัมพันธ์ ก่อให้เกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัว ในที่สุดชีวิตเต็มไปด้วยคนเกลียดกลุ่มคนที่ไม่หวังดี และบรรยากาศอึดอัดวุ่นวายใจไม่มีความสงบสุข 10. ต้องอยู่ในที่ต่ำถูกดูแคลน บางคนเกิดมาอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ไม่มีใครนับถือ ไม่มีเกียรติ เป็นที่ถูกสบประมาทถูกคนรอบข้างดูถูกเสมอทั้งหมดนี้คือผล จากการเคยดูหมิ่นคนอื่นผ่านการนินทาในอดีต 11. เสียโอกาสทางการงานและความสัมพันธ์ เพราะคนไม่ไว้วางใจไม่อยากเข้าใกล้อาจทำให้พลาดโอกาสที่ดีในชีวิตเช่นการโปรโมทงานการสร้างมิตรภาพดีๆเพราะคนมองว่าไว้ใจไม่ได้หรือกลัวจะถูกนำไปพูดเสียหายลับหลัง ป้ายหยุดกำหนักยิ่งขึ้นถ้า นินทาผู้มีศีลเช่นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่ที่เคารพ นินทาใส่ร้ายแบบเจตนาทำลายชื่อเสียง นินทาเรื่องส่วนตัวโดยไม่มีมารยาทและปราศจากเมตตา เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่วิธีแก้กรรมจากการนินทา 1. ตั้งสติหัดเงียบ เมื่อมีใจอยากนินทาให้หยุดก่อนตั้งสติไว้ไม่พูดตามกระแสแม้มีเรื่องให้พูดจริงก็ตามเพราะการเงียบ คือการสร้างบุญอีกอย่างหนึ่ง 2. สารภาพบาปในใจขอขมากรรม ระลึกถึงสิ่งที่เคยทำผิดและตั้งใจขอขมาด้วยใจจริงเช่นอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าอโหสิกรรมแด่ทุกดวงจิตที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินทางวาจานินทาพูดให้ร้ายด้วยความรู้เท่าทัน หรือไม่รู้ข้าพเจ้าสำนึกผิดและขอตั้งจิตไม่ทำอีกขอโปรดอโหสิกรรมให้ด้วยเถิด 3. หมั่นเจริญเมตตากล่าวคำดี ให้ฝึกมองเห็นคุณค่าของผู้อื่น หัดชมคนอื่นบ่อยๆ ช่วยเหลือด้วยวาจาเช่น ให้กำลังใจแทนการนินทาจะได้สร้างพลังแห่งวาจาใหม่ที่เป็นกุศล 4. สวดมนต์รักษาศีล หากตั้งใจจะลดกรรมในระยะยาวการรักษาศีลข้อ 4 ไม่พูดเท็จ ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย ไม่เพ้อเจ้อ เป็นเครื่องมือสำคัญในการชำระกรรมทางวาจา แนวทางแก้กรรม 1. หยุดนินทาหมั่นเจริญสติ ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าจะพูดลับหลังใครให้หยุดแล้ว พิจารณาว่าจะพูดไปเพื่ออะไรใครได้ประโยชน์ 2. รักษาศีลห้าโดยเฉพาะข้อที่ 4 ไม่พูดเท็จส่อเสียด ศีลข้อนี้ช่วยควบคุมวาจาให้บริสุทธิ์มากขึ้น 3. หมั่นพูดคำจริงคำไพเราะและมีประโยชน์ เปลี่ยนนิสัยการพูดให้ดีเช่นกล่าวชื่นชมคนอื่น หรือพูดให้กำลังใจคนอื่นแทน 4. อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทางวาจา เช่น สวดมนต์ทำบุญแล้วอุทิศบุญให้ผู้ที่เราเคยนินทาหรือลบหลู่ทางคำพูด 5. สวดมนต์บทอริยวินัยหรืออริยมรรค เพื่อขอขมาและปรับวาจาให้ตรงทางธรรม เช่น บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นกพิราบสุดท้ายนี้ การนินทาไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่เป็นดั่งลูกศรที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงใจเราเองในวันใดวันหนึ่งการฝึกวาจาให้เป็นวจีสุจริต จะนำพาชีวิตให้มีเกียรติ มีศรัทธา มีคนรัก และไว้ใจอย่างแท้จริง หากคุณกำลังตั้งใจจะปฏิบัติตัวใหม่ ขอให้เริ่มจากวันนี้แล้ว ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ